สุภาษิตสำนวนไทย ไก่ได้พลอย ไก่ได้พลอยหมายถึงได้สิ่งที่มีค่าแต่ไม่รู้คุณค่า เนื่องจากเป็นไก่ เวลาที่มันคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นเม็ดทรายหรือเพชรพลอย ก็ไม่มีค่าสำหรับไก่ สิ่งล้ำค่าอาจไม่มีประโยชน์เลย หากตกไปอยู่กับคนไม่รู้คุณค่า เช่นเดียวกับไก่ที่เห็นเม็ดพลอยราคาแพงอยู่ตรงหน้า แต่มิอาจใช้ประโยชน์ใดๆกับสิ่งมีค่านั้นได้เลย สำนวนนี้มักใช้พูดจาเปรียบเทียบคนได้ของดี มีของดีอยู่ใกล้ตัว แต่กลับไม่รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่รู้คุณค่าในของสิ่งนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นธรรมดาปกติของคนเรา มักจะไม่เห็นค่าของดีที่อยู่ใกล้ตัว จะเห็นค่าก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นไม่อยู่แล้ว เช่น มีครอบครัวที่ดี มีโอกาสที่ดี มีแฟน มีหน้าที่การงานที่ดี แต่กลับทิ้งโอกาสหรือไม่ใช้โอกาสนั้นๆ ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ตัวอย่างเช่น เคยเป็นคนจน แต่โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ได้เงินหลายล้านแต่ไม่เอาเงินไปลงทุนทำมาหากิน หรือใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ กลับใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนหมด เมื่อหมดเงินชีวิตนั้นก็กลับมายากจนเหมือนเดิม ในช่วงหนึ่งชีวิตของคนเรามีโอกาสเป็นไก่ได้พลอยกันทุกคน โบนัสออกบ้าง มีลาภก้อนใหญ่เข้ามาบ้าง เชื่อเถอะ หลายครั้งที่เรามักจะปล่อยให้โอกาสดีๆ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเหล่านั้นหลุดลอยไป โดยไม่ได้ใช้ประโยชน์จากโอกาสดีๆเหล่านั้นเลย